มาดูกันว่าเด็กศิลปากรรู้จัก SDG มากแค่ไหน
ใครตอบถูกเอารางวัลไปเลย
อันนี้ชื่ออะไรมาจากคณะไหนกันบ้างครับ
ชื่อเนยมาจากอักษรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ แล้วก็มาจากคณะอะไร
ชื่อกันค่ะ มาจากคณะเภสัชค่ะ
ชื่อองุ่นจากอักษรค่ะ
ชื่อมิมี่ค่ะ มาจากคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ
เดี๋ยวจะให้สุ่มวงล้อแล้วก็มีคำถามเล็กน้อยนิดนึง มาหนึ่งสองสาม
วันนี้นะคะแล้วก็มีกิจกรรมหมุนวงล้อมาให้เล่นค่ะ แล้วก็ตอบคำถามนั่นเอง เดี๋ยวเชิญคุณกัน
เป้าหมายที่11เมืองและชุมชนยั่งยืน ทั้งสองคนจะมีวิธีบรรลุเป้าหมายนี้ยังไงครับ
หมุนเลย สำหรับปัญหาที่กันได้นะคะก็คือเป้าหมายที่ 10 ค่ะ ลดความเหลื่อมล้ำไม่ทราบว่ากันมีวิธียังไงคะที่จะ ช่วย บรรลุเป้าหมายได้หมุนเลย ค่ะสำหรับเป้าหมายที่มิมี่ได้นะคะก็คือสันติภาพและสถาบันเข้มแข็งค่ะ ไม่ทราบว่ามิมี่เนี่ยมีวิธีการไหนคะที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นนะ ค่ะ เป้าหมายที่2นะคะขจัดความหิวโหย ไม่ทราบว่ามีวิธี การบรรลุเป้าหมายไงคะ
ก็ให้สมาชิกในชุมชนนะคะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน มีการปลูกฝังเด็กและเยาวชนในชุมชน ให้มีการแยกขยะตั้งแต่เด็กเกิดขึ้นทำให้ชุมชนมีขยะที่แบบไม่ล้น แล้วก็มีความเป็นชุมชนที่สะอาดแล้วก็มีระเบียบค่ะ
ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำใช่ไหมคะ ประเทศไทยก็เกิดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน ดังนั้นก็เลยจะส่งเสริมให้คนจนเนี่ยมีการกระจายรายได้ที่มากขึ้น โดยสนับสนุนการจ้างงานให้เขามีรายได้ที่เท่าเทียมกันทุกคนค่ะ
ก็ปลูกฝังปลูกจิตสำนึกให้คนในชุมชนเนี่ยหันมาแยกขยะแล้วก็แบบทิ้งขยะให้เป็นที่แล้วก็รณรงค์ให้ภายในชุมชนเนี่ยแบบว่าสะอาดมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้
ก็คิดว่าควร มีการรณรงค์ให้ลดการใช้ความรุนแรงค่ะ แล้วก็ให้แบบประเทศเข้มงวดกับการใช้กฎหมายมากกว่านี้ค่ะ ประเทศของเราก็จะได้เกิดสันติภาพขึ้นค่ะ
ให้รัฐบาลจัดหาการกระจายรายได้เพื่อให้มีคน มีการจ้างงานมากขึ้น เพื่อให้ลดปัญหาความหิวโหยค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมเล่นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆก็คือถุงผ้ารักโลกนั่นเอง โอเค เอาไปใช้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่ะก็ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมสนุกๆวันนี้นะคะ ก็ทางเรามีของขวัญให้ด้วยเป็นรางวัลมอบให้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับเป้าหมาย SDG ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ และยังมีอีกหลาย ๆ เป้าหมายที่แบบว่าเรายังไม่ได้พูดถึง
ใครสนใจแหล่งข้อมูล SDG เพิ่มเติมก็ มาตรงนี้เลย
ที่นี่ตรงนี้
ที่ <laughs>